พอพูดถึงการเคลื่อนย้ายนะคะ หลายคนประสบกับโควิด สิบเก้า ต่างจังหวัดเองก็เลือกเดินทางกลับที่บ้านเกิดของตัวเอง ทีนี้ต่างชาติบ้างค่ะ โดยมีสื่อญี่ปุ่นรายงานนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเจ้าโควิด สิบเก้า นี่แหละ ส่งผลให้ต่างชาติสนใจที่จะมาท่องเที่ยวลงทุนอยู่เมืองไทยมากยิ่งขึ้น แน่นอนค่ะ นั่นก็คือชาวจีนนะคะ โดยทางด้านบริษัท Thailand Privilege Card นะคะ ผู้ดูแลโครงการ Thailand Elite Card ค่ะ ก็พบว่าการสมัครบริการเพิ่มขึ้นอย่างมากตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ และก็มีการเปิดเผยค่ะกับ Nikkei Asian Review บอกว่าการ์ดนี้จะสามารถมอบวีซ่าให้ทำให้สามารถเข้าประเทศได้นานสุด ยี่สิบ ปีคือสามารถเดินทางไปกลับได้
ครับ
สมัครสมาชิกครั้งเดียวนะคะ รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์เพียงพอค่ะขณะเดียวกันตัวแทนของ Elite Card ในกรุงเทพนะคะ บ๊อบบี้เหอก็เปิดเผยบอกว่าได้รับข้อซักถามมากมาย หลังจากที่จีนพบการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่แหละ สัปดาห์นี้ได้รับใบสมัครถึง เจ็ด ใบภายในวันเดียว และเขาบอกได้ว่ามันน่าแปลกที่บางคนไม่เคยมาประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะ แต่พอโควิด สิบเก้า ระบาดรู้จักประเทศไทยทันที ที่สำคัญคือระบบสาธารณสุขของไทยนี่แหละค่ะ เป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ ที่ทำให้คนจีนเนี่ยเขามั่นใจ นอกจากนี้จะเห็นว่าการระบาดระลอกที่สองเกิดขึ้นในหลายประเทศ แต่บ้านเรายังไม่มี ทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น โดยสมาชิก Elite Card นะคะ มีจำนวน เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ ตัวเลขข้อมูลล่าสุดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยจีนเนี่ยถือสัดส่วนคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากนี้เอกสารภายในนิเคอิเนี่ยยังเปิดเผยได้ว่าชาวอังกฤษมีอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชาวญี่ปุ่นอเมริกันคิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่บริษัท Thailand Privilege Card ก็ไม่ได้ตอบข้อคิดเห็นของนิเคอิว่าสรุปแล้วข้อมูลนั้นตรงกันกับทางการไทยหรือไม่นะคะแต่ถ้าหากย้อนไปดูค่ะ
ครับ
Elite Card เองรัฐบาลก็เริ่มในปี สองพันสาม เพื่อดึงดูดผู้ที่มีรายได้สูง จัดหาที่พักในไทยให้กับสมาชิกสามารถอยู่อาศัยได้นาน ห้าถึงยี่สิบ ปีค่ะซึ่งต่างชาติเองเขาสนใจโดยเฉพาะใครที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยถ้าสมัครเป็นสมาชิก
ครับ
Elite Card เวลาเข้าไปประเทศต่างๆ หรือว่าไทยเองนะคะ ในส่วนของไทยเองจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย อย่างเช่นอะไรบ้าง
ครับ
ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมให้มาคือ สมาชิกเองต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้า ห้าแสน ถึง สอง ล้านบาท ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถสมัครได้นะคะ แต่เมื่อเป็นสมาชิกแล้ว รับสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นมีรถลีมูซีนนะคะ ไปรับที่สนามบิน มีการรับส่งอยากไปท่องเที่ยวไหน คอยบริการตลอด และก็มีเจ้าหน้าที่รายงานตัวต่อทางการไทยให้ทุก เก้าสิบ วัน รวมถึงบริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟโรงแรม สปา อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นค่ะ
คือต่างชาติเนี่ยเขามีกำลังทรัพย์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แค่ สอง ล้านบาทของเขาเนี่ยนะฮะค่าเงินของเขาเนี่ยเขายินดีที่จะจ่าย แล้วยิ่งในช่วงของโควิด สิบเก้า ตอนนี้เรากำลังมีนโยบาย Travel Bubble กับประเทศที่ไม่มีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต่างชาติเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ต้องคิดให้หนักเพราะว่ามีคำเตือนจากคุณหมอด้วย